หลายคนที่ดูสาธุ2จบไปนะคะ น่าจะสงสารทิดดลมากๆเลยอะ โอ้จริงๆรู้เลยอะค่ะว่าคือจุดประสงค์ของทิดดลที่สึกออกมาเป็นฆราวาสก็คืออยากจะสมหวังกับโยมเดียนี่แหละ แล้วก็อยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นฆราวาสน่ะจะเป็นยังไง หลังจากที่อาจจะได้ลองทำงานนู่นนี่นั่นมาจนสุดท้ายก็จะได้เป็นนักบำบัดท่านหนึ่งเนาะ จนสุดท้าย กลายเป็นว่าแบบ คือถ้าใครยังไม่ได้ดูข้ามไปก่อนนะ แล้วก็กดเซฟไว้ก่อน แต่ว่าถ้าใครดูไปแล้วอะก็จะบอกได้เลยว่าตอนหลังๆก็คือโยมเดียก็ตุยเย่ไป แล้วแบบคือจังหวะนั้นนะคือพี่ปั๊บเล่นเก่งมากจริงๆอะคือพี่โดนดูใจสลายมากๆจริงๆ แล้วก็ดูไม่เหลืออะไรเลย จนสุดท้ายต้องหนีกลับไปบวชใหม่อีกครั้งหนึ่ง เลยอาจจะเป็นเครื่องยืนยันอะไรบางอย่างมั้งว่า เอ๊ะสุดท้าย การที่บทบาทท่านเป็นพระสงฆ์อาจจะดีอยู่แล้วกับท่านหรือเปล่านะ ยังไงถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูสาธุ2นะคะ สามารถดูได้ที่ Netflix นะคะ ใครคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์กันนะ